ของเราคือเดือนละ สามพัน บาท แล้วให้ไปเรื่อยๆ เพื่อไทยมองว่าต้องใช้ไฟฟ้าช็อตหัวใจขึ้นมาก่อน ของเรามองว่าให้น้ำเกลือและดริปไปเรื่อยๆ บางคนบอกว่าไปสวดมนต์ก็ได้ ไปทายาแดงก็ได้ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกนโยบายของทุกพรรคการเมืองมีความสำคัญทั้งสิ้น จำเป็นที่ต้องใช้ และจะต้องใช้เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เศรษฐกิจทั้งสี่ตัวให้สำเร็จขึ้นมาได้ ให้ประเทศไทยสามารถจะเดินหน้าต่อไปได้อีกครั้ง ขอบคุณครับ
โอเคครับ ไทยสร้างไทยครับ ต่อไปครับเพื่อไทยครับคุณณัฐวุฒิพร้อมนะครับ พร้อมเชิญครับ
การใช้เม็ดเงินงบประมาณในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายในการใช้เงินพรรคเพื่อไทยไม่มีวิธีคิดแบบเฉลี่ยสมบูรณ์ว่าจะต้องจัดเม็ดเงินให้ทุกกลุ่มเท่าเท่ากันตลอดทุกนโยบายตลอดเวลาแต่ โครงการกระเป๋าเงินดิจิตอลคนละหมื่นที่แจกให้ตั้งแต่อายุสิบหกเป็นต้นไป เป้าหมายของโครงการนี้ของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลให้เงินเป้าหมายคืออยู่ที่ให้ประชาชนใช้เงินเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยโดยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นอกจากนั้น ยังมีนโยบายในการที่จะอุดหนุนเงินให้กับครัวเรือนที่ไม่ถึง สองหมื่น บาทเต็ม สองหมื่น บาทเกษตรกรพักหนี้รายย่อยสามปีและบริหารเศรษฐกิจให้ จี ดี พี ขยายตัวไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด สี่ ปีเปิดตลาดต่างประเทศโดยนายกรัฐมนตรีปราบปรามยาเสพติดเด็ดขาดทำให้สังคมไทยมันน่าอยู่ส่งเสริมการลงทุนดึงการลงทุนจาก เอกชนทั้งภายในและต่างประเทศเข้ามาจะทำให้เศรษฐกิจไทยโตขึ้นให้ทุกคนยืนได้ให้คนตัวโตยืนให้คนตัวเล็กยืนให้คนตัวขนาดกลางเดินไปข้างหน้าด้วยกันในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยครับ ผมเรียนทุกท่านว่า สภาพปัญหาที่มีอยู่ปัจจุบัน ไม่ได้เกิดเพราะไม่มีงบประมาณไม่ได้เกิดเพราะไม่มีศักยภาพแต่เกิดเพราะรัฐบาลไม่มีความสามารถ ปัญหาราคาค่าไฟฟ้าเป็นปัญหาเกิดขึ้นประชาชนเดือดร้อนกันไปทั่วปัญหาราคาพลังงานเดือดร้อนกันมานานแต่รัฐมนตรีพลังงานไม่มีพลังงานในการแก้ปัญหาเลยอยู่อยู่ได้ยังไง รัฐบาลบอกว่าจะมีมติครม.เอางบกลางมาแก้ปัญหาค่าไฟทำกันจนกกต.เขาตีกลับมายังมีหน้าจะอยู่ต่อได้ยังไง
ครับครับครับ
เพื่อไทยครับ
เพื่อไทย
โอ้โหมาเป็นชุดเลยนะฮะ
อ่ะมา
อ่ะต่อไป